อ่ะ
ทัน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 ปิงปิงขอต้อนรับเข้าสู่ UP2GU อยู่ดูบอล
ต้น ทิกู
ครับผม
นะฮะ ก็เทปนี้ดูบอลนอกกันดีกว่านะครับ
ใช่
กลับมาแล้ว
อ่า
แล้วผมจะกลับมาแล้ว
เข้าประตูหน้าด้วย เออออกประตูหน้าเลยออกประตูหน้า
ไอ้เหี้ยแต่วันนี้คือว่าผู้ชมเขาคงลายตายินเดียวลาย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 
เฮ้ยกูไม่ไลาย
เฮ้ย มันต้องแฟชั่นเดี๋ยวนี้แฟชั่น
คือไอ้นี่ไอ้นี่นั่นไม่อะไรไอ้นี่ก็คุ้งแข่งยูโรเสร็จ มึงเอาไนจีเรียมา มันคืออะไรฮะ
เสื้อหมดบ้าน
มันคืออะไรฮะ และขำและขำไม่ได้อายด้วยนะ
ไม่อายเหรอ
มันมันก็ยังหน้าด้านด้วยนะ
ชอบชอบชอบ
เออ
ไม่เปลี่ยนด้วย
ขำแบบภูมิใจด้วยนะ
ชอบ เออ
เออ
อ่ะนะฮะวันนี้ก็ยังอยู่กับต้องเติ้ล
ครับ มอน
เออ
เออเป็นไงไหวไหวไหว
โอ้กำลังจะพูดกำลังจะพูดแม่งเอาเองเลย
ไหว ไหว
เออ
ไหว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 
เออเกือบแล้วนี่ถ้ามันพูดชื่อคนอื่นมานี่ฮาเลยเทปนี้ฮาเลยนะ
เดี๋ยวมึงเดี๋ยว เดี๋ยวพวกมึงลืมกู
เออ
อ่านะฮะก็แน่นอนว่ามาดูบอลต่างประเทศ
ครับผม
ถูกต้อง
วันนี้ก็ต้องมาสรุปผลงานในทีมต่างๆในฟุตบอลยูโรนะ
ถูกต้อง
ใช่
นะฮะก็สุดท้ายท้ายสุดก็กลายเป็น it's coming Rome ไม่ it's coming home
ใช่แล้ว
ไม่ใช่นะไม่ใช่โฮมนะ
นะจ๊ะ แม่งโรมซะงั้น
ไปโรมซะ เออ
นะฮะก็เหมือนโยนความผิดให้แพะไป
เออ
โอ้ยก็ดูดิเมืองเมืองผู้ดีอังกฤษดูดิก็ดูดูดูจากภาพเลยเหตุการณ์อะต่อยกันขนาดนั้น
ไอ้นั่นเขาไม่มีตั๋วเข้าไง
เออ
อ้าวข้างนอกไงร้านร้านร้านเหมือนร้านเบียร์
ปิดเสื้อด้วยมึงอะ
พุงออกแล้ว
อ่ะโชว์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 
เออเขาเข้าจริงอ่ะ
แน่นอนว่าต้องยอมรับนะว่าตลอด 120 นาทีเนี่ย
ครับ
คือมันก็มีช่วงเวลาที่ทั้งคู่เนี่ยผลัดกันได้เปรียบ
อืม
อ่า
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ก็กลายเป็นอิตาลีนะ ที่อาศัยความเก๋า ดึงเวลาช่วงที่เสียเปรียบเนี่ย
อืม
อ่า
กลับมาเป็นได้เปรียบได้หลายครั้ง
ใช่
อันนี้ผมให้เครดิตนะกับทางด้านมันโช
ใช่
อืม
เพราะในการเลือกเปลี่ยนตัวแต่ละครั้งอะคือมันโชรู้แล้วว่าถ้าจังหวะนี้เป็นรองเนี่ย
อ่า
อืม
เขาก็เลือกที่จะเปลี่ยน
อืม
ใน 120 นาที
อ่า
ส่วนทางด้านของแกเรตเซาเกตอะอาจจะมีในบางมุมที่แกอาจจะมั่นใจในแท็กติกด้วย
อืม
แล้วก็กลัวพลาดพลั้งด้วย
กลัวด้วยเออ
อ่า
อ่ามันก็เลยกลายเป็นว่าหลายคนอาจจะมองว่าแบบมีอาวุธเยอะทำไมไม่ใช้
อืม
ใช่ไหมในเกม
ใช่
120 นาทีจริงๆ การจะส่งทั้งสเตอร์อ่าสเตอร์ลิงลงมาเล่นกับซานโชคนละ
อ่า
อืม
ฝั่งอะไรเงี้ย มันก็มีโอกาสแรดฟอร์ดลงมาก็อาจจะดีกว่านี้ไหม
อืม อืม
อะแต่ว่าในเมื่อมันผ่านไปแล้ว แล้วสุดท้ายก็ไปแพ้จุดโทษผมว่ามันก็เป็นเรื่องของดวง
ส่วนหนึ่งมาจากเพราะประสบการณ์ด้วยไหม
ใช่
ก็อาจจะประสบการณ์ด้วยแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าอย่างที่เซาเกตเขามาบอกแล้ว
พี่เดช ใช่พี่
หลังเกมนี้ก็บอกว่า
อืม
เอาทุกอย่างเนี่ยให้ความผิดมาโยนมาอยู่ที่ผม
เลือกเอง อืม
เพราะว่าเขาบอกว่าในตอนซ้อมซ้อมจุดโทษก็ซ้อมห้าคนนี้
อืม
อืม
แต่คิดอีกทีไอ้สามคนหลังเขาบอกว่า กูไม่น่ายิงดีตอนซ้อมเลยเออ
เออไม่แล้วตอนซ้อมมาแข่งจริงมันก็คนละ feel กันด้วยไงเออ
อ่าซึ่งมันมีประเด็นหลายอย่างก็เดี๋ยวค่อยๆเล่าทีละประเด็น
ใช่
อ่า
ช่วงแรกให้นิดนึงนะช่วงช่วงนี้ก็ต้องบอกว่ามันก็มีกระแสอีกทำไมอะหลายคนบอกว่าทำไมมีลุคชอมีแจ็คกรีลิชทำไมไม่
อ่าอ่าอ่า
อ่า
เอาลงไม่เอาเล่นไม่เอายิง
ไอ้แม่ยิง
ใช่
ตรงนี้เนี่ยมันก็มีรอยคีนอดีตกัปตันแมนยูแล้วก็ทีมชาติไอร์แลนด์เนี่ยเขาก็มาแบบโอ้จริงๆไอ้กรีลิชมันป๊อตหรือเปล่า
อ่า
ไอ้พวก senior ไม่
เนี่ย
อ่า
ได้ยิงอะไรเงี้ยเออ
อ่าแล้วมันก็เงียบไปวันหนึ่ง จนกรีลิชออกมาโพสต์ตอบรอยคีนบอก
อืม
ผมมาอยากยิงแต่ผู้จัดการทีมเขาวางแท็กติกมาไม่ให้ยิง
อืม
อ่
ต้อง
ผมมาบอกแล้วผมกล้ายิง
อืม
อ่ามันก็เรื่องเงียบอีกนะ
อืม
อ่า
ฮะสรุปเลยเอาง่ายๆว่าอ่าอย่างที่เซาเกตก็พูดแหละเขาเป็นคนเลือกเองก็ต้องยอมรับ
ใช่
อืม
แต่จริงๆนักเตะคนอื่นที่เป็น senior กว่า ที่เขาอยู่ตรงกลางสนามอะ
อ่า
อืม
เขาก็บอกแล้วทุกส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเขากล้ายิง
ใช่
อ่า
แต่คือมันไม่ได้ซ้อมมาอย่างนั้น หมายถึงว่าเขาไม่ได้วางมาแบบนั้น
อ่าเขาไม่ได้วางตัวมา
อืม
อ่า
ตำแหน่งนั้น
แต่แต่ถามว่ามันกดดันนะมันกดดันนะการที่จะยิงจุดโทษนะอย่างนั้นอ่ะ
ไม่แล้วประเด็นอะพออิตาลีเลือกยิงก่อน
อืม
ไอ้ฝั่งที่ไปอยู่อะมันดันเป็นฝั่งกองเชียร์อิตาลีไง
ฝั่งอิ ใช่
อ่า
อิตาลีเลือกใช่
นึกออกไหม คือถ้าอังกฤษเสี่ยงได้มันอาจไปเรียกฝั่งของ
อังกฤษ
อังกฤษ
อ่า
เออ
นึกออกไหมว่าเนี่ยหลังประตูเป็นอังกฤษมันก็อาจจะอีก feel หนึ่งเพราะว่ามันจะ
อืม
ใช่
โดนกดดันอีกแบบหนึ่ง
ถูกต้องครับ
ใช่
แต่อย่างทั้งหมดทั้งมวลอ่ะเพราะอย่างที่ซอเกตบอกแล้วก็เขารับเองดีกว่า
เขารับเองจบ
อ่า
แต่ว่าตอนนี้ก็เรื่องสภาพจิตใจไงทั้งสามคนเลย
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าไม่รู้นี่เจ็บการเมืองหรือเปล่าคนหนึ่งแหละแรดฟอร์ด
แรชฟอร์ด
พาไหลนะฮะ เจ็บไหล่เจ็บสองเดือน
ยิงถ้า
อ่า
นะครับ
ยิงแหละดูจากจังหวะยิงน่าจะเจ็บตอนนั้นแหละ
อ่าแล้วก็เจดอนซันโชก็เตรียมเปิดตัวกับแมนยูคือตอนเนี้ย
อ่า
ไอ้ที่เราอัดรายการกันอยู่เนี่ย
ครับ
ครับ
ก็ยังรออยู่มันก็ยังไม่เปิดนะ
เออ
อ่า
อันก็คือบอกว่าคือเซ็นสัญญาอะไรเสร็จหมดแล้วมันอาจจะ
เรียบร้อยหมดแล้วประกาศ
อ่า
photo shoot กันอยู่
แล้วเออ
ก็ต้องรอก่อน
ครับ
ใช่
นะฮะ ส่วนทางด้านของบูกาโยซาก้าเนี่ยก็ต้องกลับไปสังกัดก่อน ซึ่งอ่ะผมว่าแน่นอนอ่ะแฟนบอลอาร์เซนอลเองก็น่าจะพอเข้าใจได้
อืม
อ่า
อืม
รวมถึงโค้ชอย่างมิเกลอาร์เตต้าที่ดันบูกาโยซาก้ามาตลอด
อืม
อืม
นะฮะก็ไม่น่ามีปัญหา 3 คนนี้ ถ้าปีนี้นะ ผ่านผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ได้เนี่ย
อ่า
ผมว่าปีหน้าฟุตบอลโลกพวกเขาจะดีขึ้น
ใช่
ได้
อ่าส่วนอิตาลีไม่มีอะไรพูด
ก็
อืม
คือมันดีในนัดแรกจนนัดสุดท้ายอะ
เออมันมันดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยเออ
แต่ปัญหาของอิตาลีกำลังจะมาคือเซนเตอร์ในวัยสามสิบหกและสามสิบสี่สามสิบห้า
เซนเตอร์ อ่ะซึ่งจริงๆในในในความคิดเนี่ยผมว่าปีหน้าทั้งสองคนน่าจะเข็นเล่นได้ แต่ต้องมีตัวสำรอง
อ่า
คือผมว่าเล่นกันได้
ครับ
แต่ไม่ถึง
คือการไปยืนอ่ะ คือตั้งแต่นัดแรกถึงนัดสุดท้ายต้องบอกว่าอิตาลีเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นเหมือนกันก็คือว่าเขาใช้แบ็คในการค้ำคู่เซนเตอร์
อ่า
อืม
คือมาช่วยเกมรับ
อืม
เซนเตอร์เนี่ยจะเป็นหน้าที่คือเขาจะรับผิดชอบในกรอบ
อืม
อ่า
แต่ถ้ากองนอกพื้นที่เนี่ยจะเป็นพวกฟูลแบ็กอะที่เข้ามาช่วยเข้ามาบีบ
อ่าครับ
อ่าอ่าเข้ามาพี่
อ่ายกเว้นจังหวะฉาบฉวยก็ต้องขึ้นไปอัดกับกองหน้าอะไร
อ่า
อ๋
เงี้ย
อ่า
อ
ซึ่งมันก็ทำให้ทั้งคีเอลินี่และโบนุชชีเนี่ยเล่นง่ายขึ้นในทัวร์นาเมนต์นี้
ง่ายขึ้น อ่า
อ่าอันนี้ก็คือบทสรุปว่าอิตาลีผม
มันหนักจริง
เออ
ก็มองว่ามันเหมาะสมพอสมควร ทีนี้
อืม
เราต้องมาพูดคุยกันต่อทั้ง 3 คนเกี่ยวกับ
อ่า
ครับ
เรื่องทีมยอดเยี่ยม
อ่า
ของการแข่งขันครั้งนี้เขาเลือกมาในระบบ
อ่า
อ่ามีใคร
อ่า
4-3-3 นะอ่าเดี๋ยวผมไล่ให้ผู้รักษาประตูเนี่ยก็มีจอร์จี้ดอนนารุม่า
บ้างเอาเราไปดูกัน อ่าครับ
ครับ
กองหลังเนี่ยก็จะเป็นอังกฤษกับอิตาลี
อ่า
อ่า
แบ็คขวาเนี่ยเป็นคายวอลเกอร์แบ็คซ้ายเป็นสปินาโซล่าคู่
อ่า
อ่า
เซนเตอร์เนี่ยเป็นในด้านแฮร์รี่แม็กไกวร์
ครับ
คู่กับทางด้านของเลโอนาร์โดโบนุชชี
อืม
แดนกลาง 3 คนจอร์จินโยปีแอร์เอมิลฮอยเบียร์แล้วก็เปดรี
อ่า
อืม
นะฮะส่วน 3 กองหน้าเนี่ยอันนี้เดี๋ยวมันต้องมาพูดกัน
อื
อ่า
เพราะว่าอะมันก็จะมีเฟเดริโกเคียซ่าอันนี้โอเค ไม่น่าสงสัย
ใช่
ครับ
อีกหนึ่งคนใครวะ
อีกหนึ่งคนฝั่งฝั่งซ้าย
อ้าวงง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 
สเตอร์ลิง
อ่าราฮีมสเตอร์ลิง
ใช่
แล้วก็คนสุดท้ายเนี่ยอันนี้หลายคนคาดว่าจะต้องเป็นนักเตะหมายเลขเจ็ดเสื้อสีแดง
ใช่
อ่า
ปรากฏว่ามันเป็นหมายเลขเก้าเสื้อสีแดงครับ นั่นก็คือโรเมโลลูกากู
เออร้องเฮ้ยกันทั้งบาง
ลูกากูอะนะ
คนก็งง เอ๊ะทำไมโรนัลโดได้ดาวซัลโว แต่มันไม่ติดทีมยอดเยี่ยม
เออ ถูกต้อง
อ่า
อ่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะมาคุยกัน
หรือแบบถ้าไม่ใช่โรนัลโดมันจะเป็นชิคไหมอะไรอย่างเงี้ยแทนอะไร
ชิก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 
ชิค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 เออใช่พี่
เพราะว่ามันดาวซัลโวร่วมถ้าไม่นับแอสซิสต์นะ
อืม
อ่า
นะฮะก็ประมาณนี้อะส่วนรางวัล
ก็ประมาณนี้
อ่า
อื่นๆ ได้ที่นักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์เขายกให้ดอนนารุม่านะ
ครับ
แล้วมันมีช็อตตลกคุณถ้าคุณไปย้อนดูเนี่ยขึ้นภาพไปดู
อ่า
อ่า
ช็อตสุดท้ายที่เขาเซฟลูกยิงบุโกโยซาก้าได้อะ
อ่า
หน้าเขานิ่ง
มันไม่ได้ดีใจ
ทุกคนมันแบบเฮ้ยโหมึงแบบสุดยอด คือมึงแบบโคตร
โคตร
โคตรแบบ gentleman มึงโคตรแบบใจหินเลยว่ะ
เออสุภาพบุรุษเออ แบบไม่ไม่ดีใจ
เออ
สุดท้ายหลังเกมไปสัมภาษณ์
ว่าไงว่าไป
เอ๊ะทำไมดอนนารุม่าคุณไม่ไม่ดีใจจังหวะเซฟแล้ว
ฮะ
อ๋อผมนึกว่าต้องยิงต่ออีกลูก
ลืมไอ้เหี้ยลืม
เออ เออเขาบอกว่าเขาจำไม่ได้ว่านั่นมันคือลูกลูกลูกที่เท่าไหร่แล้วหรือ
เท่าไหร่แล้วเออ เออ
คือกูกู
เขาคิด
save จนกูหลงไปไหนแล้ว
อ่าเขาคิดแค่เซฟอย่างเดียวนะฮะ
เออ
แต่ว่าผมว่าก็เล่นกันไวอายุ
เออ
อืม
22 เล่นได้ขนาดนี้ก็ต้องซูฮก
จริงแต่ถามว่า
แล้วก็ฤดูกาลหน้าก็ย้ายแล้ว
เรียบร้อย
ไปบ้านใหม่แล้ว กลับไปเอชเช
อืม
ฟรีด้วยโคตรเสียดายเลย แมนยูทำไมไม่เอาแบบ
อืม
DKR เฮนเดอร์สันออกเอาตัวนี้จบ เพราะว่าอายุ 22 ไงแทน DKR สบาย
เออ เออ
ให้ DKR เท่าไหร่นะสามแสนห้า
อ่า
อืม
มึงให้มันสองแสนมันก็มาแล้ว
เออ
นะ
อืม
อะก็ยูโร
บทสรุปทั้งมวล
สรุปไปประมาณนี้แล้วกันนะฮะก็
อ่า อ่า อีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์ที่แข่งพร้อมกัน ตอนนั้นโคปาอเมริกาใต้
อ่า นะครับ อ๋อเมสซี่ได้ไป
จ้าก็เป็นแชมป์แรก
ก็ก็สมหวังเมสซี่สมหวังจากประตูชัยของอังเคลดิมาเรีย
อื้อหือ
โอ้ยแค่กระดก
พอเป็นเด็กแมนยูนี่ก็เอิดทุกคนเลยเว้ย
เออแหม เออ
เอาก็ยิงได้ไง
เออ
คือจริง ๆ ก่อนหน้านั้นเป็นสำรอง
อืม
นัดชิงดันทะลึ่งเป็นตัวจริง
เออ
เออ แล้วก็ยิงได้พอดีอ่าก็
เออก็คว้าแชมป์ไปสำหรับอังกฤษ
ไม่มีอะไรมากนะฝั่งนั้นก็ถือว่าเป็นเกมที่โคตรโหดกระโดดเตะต้องเรียกคำนั้น
เออใส่ใส่กันแบบ
คือมึงจะเตะอะไรกันนักกันหนา แต่ว่าคือเตะไม่โกรธนะ คือฝั่งไหนก็ได้เขาเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว
เออ
อ่า
เออ
แต่ก็
ผมดีใจมากเลยนะไอ้สามตัวลิเวอร์พูลไม่ค่อยได้เล่นอ่ะ
เอาไม่เจ็บไง
เออไม่เจ็บ
เออแต่ว่าสุดท้ายก็เมสซี่สมหวังที่นะครับแชมป์เมเจอร์
เป็นแชมป์แรกกับทีมชาติใช่ไหม
ทีมชาติชิงครั้งที่สี่อะ ครั้งแรกแพ้บราซิลอีกสองครั้งต่อมาแพ้ชิลี การ
เออ
อ่า
โดนจุดโทษสองครั้งรอบชิง
อ่า
คราวนี้แม่งชนะ เมสซี่บอก โอ้โห
โอ้
ปลดปล่อยปลดปล่อย
กูเพิ่งวิดีโอคอลหาลูกกับมีเหรียญอะไรอย่างเงี้ย
ปลดปลดปล่อย
ปลดปล่อย
อ่าก็ดีใจกับเมสซี่ด้วยนะ
ก็ดีใจกับเมสซี่ด้วย
อ่า
ฮะแล้วก็ท่านี้เราก็จะได้เห็นเขาต่อไปนะฮะ
อ่า
เออ
แต่กับบาร์ซ่าหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้เพราะตอน
อ่า
ไม่รู้
นี้เขาบอกว่า
หมดสัญญาแล้วนี่
โจลาปาต้าบอกสัญญาคุยเสร็จ แต่เมสซี่ไม่เคยพูดว่าจะเซ็นไม่เซ็นแค่บอกว่าผมคิดว่าผมจะอยู่ต่อ
แล้ว เออ
แต่ไม่ได้บอกว่าจะเซ็นหรือไม่เซ็น
เหมือนบางสโมสรเลยสัญญาเสร็จแล้ว
อืม
แต่ไม่เซ็นเลย
สัญญาเสร็จ
แถวไหนวะ
แต่ว่าทีมที่อะไรนะ
อ่ะอันนั้นก็สรุปไปทีมชาติจบไปแล้ว
อ่า อ่าเรียบร้อยจบ part
นะ
อ่า
ยูโรทั้งหมดทั้งมวลแล้ว
ฮะหลังจากนี้มาดูพวกสโมสรมันดีกว่า สโมสรเนี่ย
อ่าเฮ้ยก่อนจะเข้าสโมสรโอ้โหเข้า
เข้านี่ก่อนนะอ่าเข้านี่ก่อนผู้สนับสนุนของเรา
เออพูดหน่อยเออพูดสนับสนุนหน่อย
ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้นะฮะ ก่อนจะเข้าสโมสรก็เสริมกำลังกันนิดนึงนะฮะ
อ่า เออ
เออ
เชนนาวฮะอกไก่ปั่นนะครับไข
ต้อง
ครับ
มันต่ำ carb ต่ำนะครับ
ครับ
ไม่มีน้ำตาลนะครับ
อืม
แล้วก็รสชาติกลมกล่อมกินและดีเสริมสร้างโปรตีน
ครับ ต้อง
ใช่ครับ
เต็มๆนะฮะกินแทนมื้ออาหารได้สำหรับคนที่ลดอาหารนะฮะหรือว่าลดความอ้วน
อ่า อ่า
ครับ
ใครที่เล่นกล้ามเสริมโปรตีนได้ฮะ
อืม
นั่นแหละอ่าแจ๋วเลย
นี่อะผมลีนลงได้ทุกวันนี้นี่เพราะเชนนาว
ไม่มีข้าวจะแดกกูดูแล้ว
เออว่ะอันนี้ก็ถูก
เออ
เออจากแต่ก่อนผมร้อยกว่าโล
เออ อ๋อเดี๋ยวเนี้ย
อืม
ร้อยสองอะไรวะ
อืม
เออก็เหลือแบบเก้าสิบแปดสิบกว่าเออ
ครับ
แล้วก็อีกอันหนึงก็
อ่า
ถ้าดื่มแล้วแบบอยากคล่องคอหน่อยก็น้ำดื่ม
ครับผม
SK Water ครับ
ครับผม
ดื่มแล้วชื่นจิตจิบแล้วชื่นใจ
อืม
อ่า
ครับผม
อื
โอเค
ม
เออต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วย
โอเคโอเค ครับเดี๋ยวเราไปต่อนะครับก็คราว
ครับ
ครับ
นี้ไปดูเรื่องราวของฟุตบอลสโมสรบ้างนะฮะ
อ่า
อืม
พวกย้ายตัวจริงๆ มันก็ส่วนใหญ่ก็จะรู้กันหมดแล้ว ตอนนี้มัน
อ่า
ใช่
ยังมีเพิ่มเติมอย่างซานโชที่บอกไปก็คือยังรอ
ยังนิ่งอยู่
อ่า
เปิดตัว แล้วก็
อืม
แมนยูอยู่ในระหว่างติดต่อกับทาง
อ่า
อ่า
ด้านราฟาเอลวาราน
อ่า
อ่า
อันนี้เนี่ยก็คือเหมือนเอเย่นต์น่ะคุยกันรู้เรื่องแล้ว แต่ว่า
อ่า
ตอนนี้เขาบอกว่าขอรอให้ทางด้านฟารานมาตอบอีกทีว่าจะไปหรือไม่ไปนะ
อ
อืม
อันนี้ก็ต้องรอนิดนึง
ืม รอกันก่อน รอกันก่อน
อ่าแล้วก็ทางด้านเอดูโดคามาวินกา
อ่า
นะของทางด้านของลิวเนี่ย
อ่า
เร็ว
ก็เอ้ยแรงแรงแรงพูดผิดแรงนะฮะก็แมนยูก็เห็นบอกยื่นไป แต่ว่าก็
อืม
อ่า
ยังไม่ได้คำตอบนะ
อืม
ก็เดี๋ยวรอไปก่อนนะฮะส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะมีทางด้านของลิเวอร์พูล
รอไปก่อน อ่า
อืม
นะครับที่อัปเดตมาก็จะมียื่นซื้อซาอุยีเกสเนี่ยสองสามรอบแล้ว
อ่า
อ่า
ก็ยังโดนปฏิเสธอยู่
อ่ามีลาซ่ามาเจลอีก
ตอนแรกยื่นไป 35 ล้านปอนด์เขาก็เหมือนยังไม่พอ
ครับ อ่า
นะก็ก็ยังต้องรอต่อไป
พอเถอะ
นะฮะแล้วก็เห็นมีข่าวกับมิเกลดัมสการ์ดด้วยนะครับมิดฟิลด์
สโมสรก็ไม่มีเงิน
อืม
ดาวรุ่งของเดนมาร์กของจากซามโดเรียเนี่ย
อ่า
เดี๋ยวก็ซานเชส
ค่าตัวอยู่ที่ประมาณทัก 35 5 ล้าน
อืม
อ่า
ก็ดูแล้วมีความเป็นไปได้
ครับ
ถ้าลิเวอร์พูลจะเอาจริงนะผมว่าราคาไม่แพงมากอันนี้ก็
อืม กับตำแหน่งที่มาแทนไวนาดุม
อันนี้ก็เป็นข่าวนะฮะ ส่วนอาร์เซนอล
นอนนอน
เน่า
อ๋อนอนนอนนอน
นอนนอน
เออเน่าจริงสิ
เน่าเน่าจริง เออถ้าเน่าก็
เออ
เมื่อที่ผ่านมาก็แพ้ไปแล้ว
เน่าจริง
อาร์เซนอลอาร์เซนอลนี่ก็เสริมมาก็นูโน่ตาบาเลสที่มาแล้ว
อ่า
ครับอ่า
นะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งดาวรุ่งอะไรนะ โออะไรนะ
โอเล่
โออวนโก้
โอโอริโอ
อ่าอะไรนะ
อะไรนะ
เออชื่อแม่ง
โลโล
ชื่อ
ยาก
กองกา
เฮียอะไรของมันเนี่ย
ที่ลงก้าอ่านั่นแหละกำลังจะเข้ามาสู่ทีมแล้วก็มีข่าวกับทางด้านเจมส์มาดิสันของเลสเตอร์ซิตี้แต่ว่า
อืม
อ่า
เห็นบอกว่ายังตกลงค่าตัวกันไม่ได้ก็ยังไม่ได้คุยเพิ่มเติมนะฮะ
ครับ
ส่วนทีมอื่นอย่างเชลซีก็มีข่าวเดียวแต่ว่ายังยังไม่ไม่ได้ไปซื้อใคร
มีข่าวกับฮาแลนด์อ่ะ
เอาหมาแหย่อย่างเดียว
เท่าที่ผมดูสัปดาห์ที่ผ่านนี้ก็ฮาแลนด์เออ
แต่คือฮาลันเนี่ยร้อยเจ็ดสิบห้าล้านของเชลซีไม่ซื้อแพงเกินไป
อืม
โหแพงเกิน
อืม
นะฮะดังนั้นก็ต้องรอส่วนแมนซิตี้แจ็คกิลิชผมว่าไม่น่าพลาดแล้วร้อยล้านปอนด์ผมว่าวิลล่าก็ต้องปล่อยในราคานี้
ชัวร์ใช่ไหม
เพราะว่าวิลล่ากำลังเดินหน้าหาตัวอื่นแล้ว
อืม ครับ
ที่ก่อนหน้านี้พยายามคว้าตัวทางด้านเอมิลสมิธโรอยู่ยื่นอาร์เซนอล
อืม อ่า
อืม
ซึ่งผมว่าดีลนี้มันจะเป็นไปได้ต่อเมื่อว่าอาร์เซนอลได้เจมส์มาดิสัน
อื
อ่า
แล้วทางด้านวิลล่าไปยื่นซื้อสมิธโรมีสิทธิ์
อ
อืม
นะฮะส่วนอีกตัวหนึ่งของอาร์เซนอลเนี่ยก็อย่างทางด้านโจเซฟวิลล็อกที่ไปแจ้งเกิดกับทางด้านนิวคาสเซิลจนหนีตก
ืม
อืม
ชั้นได้เนี่ย
อ่า
เห็นมาว่านิวคาสเซิลพยายามจะคว้าตัวขอไปร่วมทีมแบบยืมตัวอีกสมัยหนึ่ง
อ๋
ครับ
อะแต่ก็ไม่รู้จะเป็นอย่างไร
อ
อันนี้ก็เป็นข่าวทีมใหญ่ๆแล้วกันผม
อืม
สรุปมาให้
ก็ช่วงนี้ก็เริ่มกลับมาเข้า
อืม
camp training กันแล้ว หลาย ๆทีม
ครับ อะก็เห็นทีมแรกอุ่นเครื่องเลย
อาร์เซนอล
ชนะ
ไอ้ยิบหายเสริมเมื่อกี้กูฟังมึงอ่ะกูฟังแล้วเคลิ้มมากเลยเสริมตัวแบบอย่างงู้นอย่างนี้ไอ้เหี้ย
ส่วนลิเวอร์พูลตอนนี้เก็บเก็บตัวอยู่ไหน
ไปเก็บตัวที่ออสเตรียครับ
อ่า
อาเตีย
นะก็เดี๋ยวจะมีอุ่นเครื่องในช่วงวันที่ 23 กับ 29 กรกฎาคมกับ
อืม
ทีมไมล์แล้วก็แฮร์ธ่าเบอร์ลิน
ไม้นี่ไม้นี่ไม้ไหนอะ
อ๋อ มายาฮูมายาฮีใช่ไหมกู
มา เดี๋ยว โคตรเก่าเลย
กูต้องร้องเพลงนี้ก่อน
รู้เลย รู้เลยว่า
เออ
มันอายุเท่าไหร่
โอ้
นะ
ก็ใครอยากเห็นอิบราฮิมาโคนาเต้
อ่า
ครับ
ก็มาซ้อมแล้ว
อ
อืม
เออ
ืม
แล้วก็ชุดนี้แม่งเอาเซนเตอร์ไปเก็บตัวเจ็ดคน
ครับ
มึงเจ็บ มึงเจ็บเลยเขาบอกมึงเจ็บเลยเซนเตอร์
เออมึงเจ็บเลย แต่มึงอย่าเอาตัวหลักกูเจ็บนะบอกตรง
อะแต่ล่าสุดผมเห็นเฟอร์กิฟานไดเดินเล่นกับโจโกเมสสนุกแล้วนะคือ
ใช่ใช่ครับ
ใช่เอ้ยแต่
ชิล
น่าจะกำลังเริ่ม full session ของการ training
ครับส่วน
ใช่ใช่ใช่
แมนยูไนเต็ดเนี่ยเขาก็เรียกซ้อมแล้วก็ซ้อมที่แคริงตันไปก่อน
ก็ที่ที่ที่สนามซ้อมของแมนยูอืม
สนามซ้อมไปก่อน ก็เดี๋ยวรอการกลับมารายงานตัวพวกบรูโน่พวกป็อกบาอะไรเงี้ย
อืม
อ๋อ
ก็เดี๋ยวคงจะไปเก็บตัวต่อในในต่างประเทศ
เดอะบ็อกบาร์ไปไหม
ฮะ
ไปไหม
ก็ล่าสุดมันมีข่าวว่าทางด้านของแมนยูไนเต็ดอาจจะปล่อยนะ
อืม
ด้วยค่าตัว 50 ล้านปอนด์
เพราะว่าตัวเขาอยากไปด้วยใช่ไหม
ไอ้เจ้าตัวก็ไม่ได้เชิงว่าจะบอก
อืม
คือจริงๆ ตอนแรกไม่ได้อยากกลับบ้าน แต่ตอนนี้เปเชนักเตะมันไปคุณลงนับนะ ว่าจะเป็นทางด้านของดอนนารุม่า
อ่า อ่า
อืม
ซาจิโอรามอส
อืม
อ่า
อะมันก็น่าเล่นนะ
อ่าอ่าใช่
อืม
มันจะมีเอ็มบัปเป้เนมาก็อยู่อีกเผลอๆอะนี่
อุ้ยไวนาดูมิกตัวนี้ดีเออ
เออเออนี่ดิ
นี่กำลัง
อืม
กำลังคิดอยู่ว่า
อืม
เมสซี่เกิดพลิกลิ้นนะอ่าเกิดพลิกลิ้นเกิดพลิก
เออเว้ย
อืม
ลิ้นแบบไวนาดุมอะเองอันนี้ก็คนดีอยู่ลิเวอร์พูลบอกรัก
คนดี
บอกรักลิเวอร์พูลแล้วสุดท้ายบอกจะไปเซ็นไปเซ็นบาร์ซ่า
เออ เออ
สุดท้ายอีก
แม่งไปมา
แม่งลิ้นคดี
นี่
พลิกเลย
พลิกอย่างนี้เลย แม่งไปเปเช
ไม่แต่
ไปเชยเลยใช่
เฉย
แต่เบสจะแทบไม่เสียตังค์เลยนะ
ไหม
ที่ตัวที่ได้ไป
อะแต่เปเชเขาได้ฟรีหมดแต่ว่าประเด็นไม่ได้นะ
เออ เออได้สิ
ไอตัวของวานาดุมเนี่ยเบิ้ลค่าเหนื่อยให้กับคือบาซ่าสมมติตอนไม่ได้ตอนนั้นบาซ่าจะให้วันแสนห้าอะไรเงี้ยเนี่ย
อ่า
อืม
เปเชบอกกูให้มึงสามแสนมึงมาไหม
โอ้จะเรือ
เออ
เป็นเราเราไปไหม
โอ้แต่เรือเหรอ
โอ้ไปตั้งแต่แสนแรกแล้ว
เออนะฮะ
ผม ผมสองแสนแถมวัคซีนผมก็ไปแล้ว
อ่าดังนั้นก็จะประมาณนี้นะครับ ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกัน
ครับ
อ่า
ตลาดซื้อขายก็ประมาณนี้ที่ผมอัปเดตมาจากหลาย
ใช่
ๆ ลีกนะ ส่วนลีกอื่น
อ่า
ๆ ก็ เชื่อว่าหลายคนอาจจะผ่านๆดูที่พรีเมียร์ลีกส่วนใหญ่
อืม
แล้วก็อาถ้าสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวใหญ่ๆเนี่ยก็เป็นคริสตัลพาเลซที่แต่งตั้งแพทริกเวียร่าเรียบร้อยแล้ว
ใช่ใช่ใช่
อ่าใช่
ก็สเปอร์ก็เป็นนูโน่
อืม
เอสเปริโตซานโต
อ่
อะก็ประมาณนี้นะฮะก็อัปเดตกันอะแต่ทีนี้รายการของเราไม่ได้ดูแต่ฟุตบอลไงเราดูเรื่องแฟชั่นฟุตบอลด้วย
ครับ เฮ้ย แน่นอนดิใช่ใช่
ใช่
เห็นไหมล่าสุดนี่เริ่มเปิดตัวกันแล้ว
อืม
เสื้อทีมฟุตบอล
ใช่
ครับ
อืม
โดยเฉพาะพรีเมียร์ลีก
อืม
พรีเมียร์ลีกเนี่ยที่ผมเห็นล่าสุดเนี่ยขออนุญาตเลื่อนดูนะคุณผู้ชม
ใช่
ครับ
อ่า
ไอ้ที่เปิดทีมแรกเลยเนี่ยผมเห็นว่าเป็นเชลซีนะ
อ่า
อืม
เชลซีเนี่ยเปิดตั้งแต่ปลายฤดูกาลที่แล้ว ก็จะเป็นเสื้อที่ค่อนข้างสวยเลยคุณลองดูภาพ
อืม ครับนี่
อ่า
เสื้อนี่ก็ใช้ได้เลยนะฮะก็ขายดิบขายดี
อืม
ส่วนในทีมอื่นที่ออกมาตอนนี้เนี่ยก็จะมีทางด้านของเอเวอร์ตันที่ออกมาเป็นสีดำแดง
อ่า
อืม
อันนี้ก็สวยเหมือนกัน
ครับ
ไอ้ส่วนสปอนเซอร์ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยหลายคนเนี่ยตอนแรกบอกว่าเฮ้ยมันคืออะไร
อืม
มันคือบริษัทซื้อขายรถ
อ่า อ๋อเหรอ
อืม
นะฮะ
โอ
ของของของอังกฤษเขาไม่
้
อืม
ต้องสงสัยส่วนลีดยูไนเต็ดลีดยูไนเต็ดนี่เหมือนเป็นการย้อนยุคลีดอยู่ยุคหนึ่งเหมือนกัน
อืม ยุครุ่งเรืองอะ
อ่ายุครุ่งเรืองนะฮะแต่ก็ก็ก็สวยดีมีมีปกมีอะไรอย่างนี้
ใช่ ครับ อ่าฮะ
ส่วนอีกทีมนี้ผมชอบมาก ผมชอบเลสเตอร์ซิตี้ปีนี้
อ่
อ๋
เพราะเขาเปลี่ยน
า
อ
หน้าอกที่คาดด้วย
อ่า
นะฮะแล้วก็มี detail ของเสื้อที่ค่อนข้างจะสวยมาก
อ่า
ครับ
สำหรับเลสเตอร์ซิตี้นะ
ครับ
อืม
ฮะก็เอาเป็นว่าใครชอบอันไหนก็ไปซื้อ
ผม
ลองจับจองกันดู
อะ ส่วนทีมนี้ไม่พูดไม่ได้เดี๋ยวมันงอน
เอ้
อืมมันต้องพูดดิ
ย
มันออกมาสองสีแล้วนะฮะ
เออ
ทีมดังแห่งย่านเมอร์ซี่ไซด์
เฮ้
เออเจ้
ย
เอเวอร์ตัน
า อุ้ยชิบหาย
ลิเวอร์พูลนะฮะ
ลิเวอร์พูลซะอย่างดีเลย
ก็เสื้อสีแดงเสื้อสีแดงลิเวอร์พูลปี
เออ
อ่า
คอส้ม
นี้ก็ detail สวย
ครับ
นะฮะแต่ผมเน้นว่าถ้าใครจะชอบจริงๆเนี่ยในเฉพาะพวกที่สะสมเสื้อฟุตบอลน่ะ
ใช่
สายคลาสสิกอะ
อ่า
ซื้อเสื้อ player เพราะผมจะบอกว่าเสื้อ replica หรือว่าเกรดแฟนบอลเนี่ย
อืม
มันจะ detail ไม่เท่า
อ่า
อ่า
ถ้าคุณอยากได้ที่เอ้ยมันดีจริง ๆ และลายสวย
อืม
คุณต้องซื้อ player ซึ่งราคามันจะต่างประมาณ 2,000
บ้านเราก็ประมาณสี่พันหก
4,800 4,800
สี่พันแปดประมาณนั้นอืม
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นของเสื้อ replica มันจะประมาณ 2,800
ก็เห็นบอกว่าวันเกิดผมพี่จะซื้อให้ใช่ไหม
อืม
มึงเกิดด้วยเหรอ
เออนี่นี่เดี๋ยวยี่สิบสองนี่ผมเกิดแล้วเออ
เอ้ยงั้นกูว่าเกิดสิบเจ็ดอะ
มึงชิงเกินก่อนเลยนะชิบหาย
เอาเออ
อืม
เออ
นี่พ่อผมอยู่ตรงนี้ก็ได้
ก็ต้อง ต้องชิงหมาเกิดไง เกิดก่อนหมา
ฮะ
ชิงมาเกิด
อ่า แล้วอีกสีหนึ่งลิเวอร์พูล
อ่ะ
สีเยือนสีเยือนสีเยือนสีครีม
ออกมาใหม่ก็ สีเยือนก็จะออก
ทีม
ถ้าจริง ๆ ถ้านึกย้อนไปต้องยุคสตีฟแม็กมานามานจะเป็นสี
ใช่ใช่
ใช่
คล้ายๆตอนนั้น
ใช่
ยุคนั้นนะครับ
เป็นสี
มารามานแบเกอร์ฟาวเลอร์
นวลนวลไข่ๆอันนี้ก็เช่นเดียวกัน คุณผู้ชมถ้าใครชื่นชอบดูตามรูป
อืม นี่
อ่า
คุณจะเห็นว่าถ้ามี replica กับทางด้าน player มันต่างกัน สุดท้ายคุณต้องซื้อ
อืม
player
ถูกต้อง
เท่ากับถ้าคุณจะซื้อ
อ่า
2 ตัวก็ร่วมหมื่น มีตังค์ซื้อไปฮะ
ก็ร่วมหมื่นแล้ว
อืม
เออ
สวย อันนี้ไม่ได้ประชดนะ คือผมผมก็ชอบนะ
เออ ครับ
อ่า อันนี้ก็เป็นลิเวอร์พูลนะ
คาดอกก็ยังเป็น Standard Chartered อยู่นะครับ
ส่วนล่าสุดที่มีออกมาก็จะเป็นทีมใหญ่
อืม
เอาทีมใหญ่แล้วกันก็จะเป็นทางด้านของแมนซิตี้
อ่า
อืม
แมนซิตี้นี่ก็
พูม่า
เป็นพูม่าลายก็ดูแบบคลาสสิกคลาสสิกหน่อยแต่จะมี detail ในตัวตรงตรงลิ้นเสื้อทั้งหลายจะเป็น detail นะฮะวันนี้ก็เลยนำมาฝากกันในในช่วงเลยว่านอกจากฟุตบอลแล้วก็เอา
ใช่ อืม
สีสันแฟชั่นกีฬาฟุตบอลต่างประเทศมาให้ดูกัน
อ่า
ส่วนแฟนๆชอบเสื้อทีมไหนก็บอกมาได้
ใช่
คุยกันได้รวมถึงอ่ะเรื่องที่เราคุยกันคุณก็วิจารณ์มา
คุยกันได้
เดี๋ยวเราจะไปตอบคอมเมนต์ด้วย
เออ ใช่
ใช
นะฮะก็
ครับ
่
แน่นอนว่าอย่าลืมติดตามพวกเรานะ
ครับ
ไม่
อืม
ผม
ว่าจะเป็นทาง Facebook YouTube นะฮะ
ทาง
อ่า
TikTok ก็มี IG ก็ได้
อืม ใช่
ใช่
นะฮะ ตามกันหน่อยนะฮะ
อืม
อ่า
อืม
สุดท้ายแล้วก็ ช่วงสุดท้ายก็ขอขอบคุณแล้วกันนี่เลย Change now
change change
Change now
เชนนาว
change now
อืม
เออ yeah
อ่า
อกไก่ปั่นนะครับเหมาะสำหรับคนออกกำลังกาย
นะฮะ แล้วก็ลดความอ้วน
ลดความอ้วนลดน้ำหนักเนาะ
อ่ากินแทนมื้ออาหารได้
ใช่ครับ
ใช่
แล้วก็น้ำดื่ม
อ่า
SK Water ครับดื่มแล้วชื่นจิตจิบแล้วชื่นใจ
ไม่นี่มันจำสปอน
นี่
อืม
เซอร์ดีเว้ย
โอเคครับ
ร้านอาหารรับเดอร์นาคาเฟ่นะ พิจิตร
อ่าที่พักมีที่พักอีกสองที่
เออแล้วก็
อ๋อที่พักที่พักเป็นผมแล้วกันที่พัก
ครับ
ก็เอวารีสอร์ทแล้วก็แม่หาดรีสอร์ทครับบนเกาะเต่านะครับผม
อืม
แล้วชื่อ
อืม
อ่า
ตัวเองฮะ
ฮะชัตวัฒน์อิทธิวัฒน์โอภาสครับผม
นี
อ่
่
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
า
มึงเล่นกูทุกเทป
เออ
กูจำได้แล้วเออ
กูต้องจำชื่อกูเอง
มันมันต้องมีหลุดสักอันนะฮะอ่านี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ
เออ โอเค
Up to Go อยู่ดูบอลนะ
ต้อง
ครับผม
ครับสำหรับในช่วงดูบอลนอกของ
ครับ
ใช่
เราทั้ง 3 คนนะฮะก็มา
อืม
อ่า
อัปเดตเรื่องราวสรุปเรื่องราวของยูโร
ครับ
อืม
เรียบร้อยสัปดาห์หน้าผมว่าน่าจะมีความเคลื่อนไหวในเรื่องซื้อขายนักเตะมากขึ้น แล้วก็
ถูกต้อง
ใช่
ในเกมต่างๆ ที่น่าจะมาวิเคราะห์กันต่อ
อืม
ใช่
นะฮะก็อย่าพลาดการชมในเทปต่อไปแล้วกันนะครับ
ครับผม
แล้ววันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีคร
ลา ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครัับ
บรักษาสุขภาพด้วยนะ ดูแมสด้วย ใส่แมสด้วย ล้างมือ
นะฮะ
ใช่
เออ
เดี๋ยวจะมีมุกรัฐบาลไหมเอาไหมเอาเอาเล่นไหม
เป็นไงสสบด้วย
เอาเล่นมุกรัฐบาลไหม
พอเถอะ